โฟกัส
หืม
ที่เราไม่ได้กลับออฟฟิศมานานมากเลยเนี่ย
นั่นดิพี่ฟิล์ม
โหยคิดถึงอะ
โอ้
ทุกคนมีใครคิดถึงฉากออฟฟิศนี้บ้างคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับทุกคน
ใช่แล้วอุ้ยฟิล์มดูสิ
ฮะ
นี่ art toy ที่เราซื้อมานะวางเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยกัสพิมพ์ว่านะเราลองไปดูหน่อยดีกว่านะเผื่อมีกล่องที่เรายังไม่ได้แกะ
มีเหรอไปไปดูไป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 
เออ ไป โหยนี่ไงโฟกัสดูดิ
อืม
กล่องสุ่มเต็มเลยเนี่ย
นั่นดิฟิล์ม
โอ้ย
โอ้
นี่นี่อุ้ยนี่แกะไปแล้วเนี่ยกัส
จริงเหรอ
เนี่ย เปิดไปแกะแล้ว
ไหนไม่ได้แกะบ้างเนี่ยพี่ฟิล์มโห อยากแกะกล่องสุ่มไม่ได้แกะมาตั้งนานแล้วเนี่ยอันนี้แกะไปยังเฮ้ย
นี่แกะไปแล้ว
อันนี้ แกะไปแล้วว่า
โหทุกคนนี่เรารีวิว อาร์ตทอยกี่อันเนี่ยกัส
ไม่รู้ดิพี่ฟิล์ม
ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วย
แต่เราแกะไปหมดแล้วเนี่ยทำไงเนี่ย
เฮ้ย
อะไรพี่ฟิล์มตะโกนอะไรเนี่ย
ขี้ตา เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
นี่โฟกัสดูดิ
อะไรพี่ฟิล์ม
เฮ้ย กล่องสุ่มอันนี้ไม่คุ้นเลยอ่ะ
หนักไหม
หนักดิ เฮ้ย มีของอยู่ข้างในด้วยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยพิมพ์ว่านะไอ้ต้องมีของอยู่แน่เลยโฟกัส
ใช่เหรอ
ลองหยิบเขย่าดูอีกที มีจริงด้วย
เฮ้ยพี่ฟิล์มกับว่าเราเราเอาไปแกะกันไหม
ได้เลย
โอ้ยได้แล้วรีบวะโอ้ยนี่
นี
ไม่รีบเท่าไหร่แต่มีโต๊ะแล้วอุ้ย
่ นี
โต๊ะมันจะพัง
่
เฮ้ย
ขอโทษ
เราหาเก้าอี้มานั่งดีไหมหรือว่า
ยืนก็ได้หรือนั่ง
ยืนเหรอ นั่งดีกว่า
โหวตมาทุกคนอยากให้ยืนหรือให้นั่ง
นั่งนั่งโฟกัสอยากนั่ง อุ้ย พี่ฟิล์มดูสิมีทั้งหมดกี่กล่องเนี่ยแปดกล่อง
แปดกล่องเลยเหรอเนี่ยนี่มันกล่องสุ่มอะไรโฟกัสตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยว้าวเย่
เออเอออ๋อใช่น่าจะเจอว่าพี่ฟิล์มนี่นะทุกคนอาจจะมาแกะกล่องสุ่มกันนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นกล่องสุ่มอะไรเลยสิ
ใช่แล้ว ใช่อยากอยากคลีนนะทุกคน
หรือว่า
เฮ้ยหรือว่าอะไร
ไม่มีแล้วพูดไปงั้นแหละอ่ะตื่นเต้นนะ
โอเค โอเค
มาเราลองมาแกะสัก ลองสักกล่องนึงก่อนไหม
โอเค
ลองกล่องไหนกัน
กัดอยากแกะกล่องไหน
ฮัทเหรอให้แกะกล่องนี้แล้วกัน
กล่องนี้ งั้นฟิล์มอยากแก่งเกาะเอ้ยอยากแก่งเกาะกังกิงโก้อยากแกะกล่องนี้อยากแกะกล่องอันนี้ไอ้กล่องนี้
อุ้ย เอ อ
มา
มา
พร้อม
ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูนะว่าในกล่องนี้คืออะไรอาจจะเป็นตุ๊กตาแบบ
หุย มันเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันตัวอะไรตอบภายในสาม
สองหนึ
สองหนึ่งหม่ดเวลาตัวนี้ลิลิลิลาลิลานี่
ง เฮ้ย
ลีลีลีลูลีไอ้ลีลีลิลาลิลา
เฮ้ยทำไมทำหน้างั้นน่ะบอกกันสิ
ผมว่า ลีลีลิลาลิลา
เฮ้ยน่ากลัวเอ้ นี่
ใครไม่กดไลค์คืนนี้มันจะเข้าไปหลอกอะไรนะ
ดูทำสีหน้านี่ทุกคนพี่ฟิล์มได้อะไรนะ
ลีลีลาลีลา
เนี่ยดูทำหน้า
อย่าไปแคปลง TikTok
เฮ้ยเป็นอันนี้อะไรนะช้างใส่นะคะแต่สีแดง
สีน้ำตาลไม่รู้ว่าอย่างแจ๋วโฟกัส
โอ้ย
แสดงว่านะกล่องสุ่มอันเนี้ยต้องเป็นกล่องสุ่มพวก brainrot แน่เลยโฟกัส
จริงเหรอเฮ้ยพี่ฟิล์มโฟกัสจะเปิดโฟกัสดูแล้วว่า
ใช่ มา
นี่ตัวแรกนะทุกคนเอาไว้ตรงนี้เลยมาดูซิว่าของโฟกัสจะเป็นตัวอะไร
โอ้ยี่น่าตื่นเต้นเลย
น secret คืออะไรอะ
ฮะ
secret คืออะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ
เออทุงๆหรือเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่มัน ตา
ตาตาละละ
ตายายเป็นแฟนกันอะไรนะ
อะไร เฮ้ย ตาตาอะไร
ตาลาเล่ตาลาลา
ตาละตาละละแต่นี่ไม่ใช่สีธรรมดาแต่เป็นทองคำหรือว่านี่จะเป็น secret
มี secret เลยเหรอโอ้ยรวยแล้วเอาไปขายได้เท่าไหร่ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์มานะครับผมเอาว่าสิบบาท
สิบบาท
โหกัสเราเปิดได้ดีขนาดนี้นะอันต่อไปต้องดีแน่เลย
ได้เลยฟิล์มหูนี่เรื่องทองคำเลยเนี่ย
โฟกัสจะเปิดอะไรต่อไปสีอะไรดี
ก็จะได้สีฟ้าละกัน
สีเขียวแล้วกันอยู่ใกล้กันดี พร้อมนะพี่ขอเปิดก่อน
มา ได้อ้าวออกโทษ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 
ขอลุ้นก่อนขอลุ้นก่อน เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร
ตุงตุงสีทอง
เฮ้ย ทุงทุงทองคำ
ทุกคนคิดว่าขายได้เท่าไหร่คอมเมนต์มาเลยนะครับทุกคน
ห้าบาท ยอกนี
แพงถูกก่ว่าแทลลี่แทลล่า
อุ้ยเมื่อกี้เราได้อะไรนะชื่ออะไรนะ
ทาตาลาเล่ตาลาลา
ตาลาเล่ตาลาล่าสีทองอันนี้ได้ทุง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 นี่เราได้ทุงทุงสีทองนะ
เอ๊ะ แล้วโฟกัสอ่ะ
เฮ้ยโชคดีนะเนี่ยของโฟกัสเหรอ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร อะไรนะกดไลค์ไง
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่มัน นี่มันตัวอะไรคอมเมนต์ภายในสามสองหนึ่ง
อะไรนะเฮ้ย ชิมแปนซีบานานี
ฮ่าชิมเป็นซีนีบดานีนี่
นี่ใช่ไหม เอ้ยถูกแล้วนี่โฟกัสได้เป็น
เอ้ย
อ่ากอริลลาหรือลิงลิงกล้วย
เป็นชิมแปนซีผสมกับกล้วยไง
อ๋อชิมแปนซี
ใช่ตามชื่อเลย ชิมแปนซีนีบานานีนี่เฮ้ยเสียงเริ่มเหมือน
บานานี
<laughs> เอ ไอทุกวันเลย
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
ฮะชิมแปนซีนีบานานีนี่
เฮ้ยชิมแปนซีนีบานานี
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ตอนนี้นานเกิน
อ่าโทษโทษโทษ
มากันเหลืออีกสี่กล่องเนี่ยเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะว่าเราไม่เคยเปิดเจอได้ยังไงอะ
หรือว่าทุงทุงทุงสฮูรุนจะเป็นคนเอากล่องสุ่มนี้มาให้เรา แล้วก็จับเราไปเล่นเกม โอ้ยไม่น่าเออคนคนละคลิปแล้วอ่ะนี่ทุกคนโฟกัสเอากล่องสีชมพู
เปิดก่อนให้แล้วกัน สีเขียว
ใครเปิดก่อน
นี่เปิดก่อนเลยเพราะพี่เฮ้ยนี่มันแป๊บนึงนะ
เออ
ผมขออนุญาตเปิดคัมภีร์ทุงทุงเอ้ยเปิดคัมภีร์เบนลอตก่อนโฟกัสผมจำไม่ได้อะ
อืม อุ้ยทุกคนดูสิแต่ตัวนี้นะมีล้อแต่ว่าหัวเนี่ยเป็นกบและแขนก็เป็นกบและเท้าก็เป็นกบมาทุกคนดูตา
เฮ้ย เฮ้ยหาไม่เจอ เฮ้ยนี่ไง โมเนกาอัมบาลักบู
อืม
โมเนกาอัมบาลาบูตัวนี้ที่มันกบเป็นยางใช่ไหมทุกคน
อุ้ย กบยางรถยนต์
ใช่
เฮ้ย
หุย ไม่น่าเชื่อเนี่ยเหมือนเคยจะเคยเปิดไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ย
ตัวนี้คุ้นๆนะเฮ้ยตั้งให้ด้วยตอนเล่นมันล้มแล้ว
โอเค เอ้า แต่มันตั้งสิ
ขอโทษ อ่ะตัวต่อไปโฟกัส
เอ๊ะต้องตั้งทุง ทุงกัน โอ้ทุง ทุงตั้งไม่ได้ทุกคนต่อไปของโฟกัสนะดูที่เป็นตัว
หนึ่งหงม่วง สีขูดหรือเปล่า เฮ้ยโห
เฮ้ย
แป๊บหนึ่งอ่านคัมภีร์กัน
ทุกคนดูตัวนี้สิ
ในตัวอะไรเป็นอะไร
เหมือนตัวเหมือนบนหัวเนี่ยจะเป็นปลานะทุกคนเห็นไหมปลามาทั้งตัวแต่ตรงตัวน่าจะเป็นอันนี้คืออะไรลิงเหรอ
มันชื่อว่าทิมปี้ท็อปปี้อะดิ
ทริมปิดช็อปปี้
เออ ทุกคน
หัวเป็นปลาตัวเป็นหมีหรือเปล่า
นี่นี่ทุกคนลองฟังเสียงทุกคนลองฟังเสียงดิเนี่ย ทอมบี้ท็อปปี้เอ้ย
ทริมปิดช็อปปี้
เออจิมปี้ท็อปปี้
ทริมปิดท็อปปี้เอ้ยใครรู้จักตัวนี้บ้างคอมเมนต์บอกหน่อยนะทุกคน
เฮ้ย โอ้ยคือตัวเป็นไรอะตัวเหมือนลิงเลยเนาะ
อุ้ยมี ตัวเหมือนลิงหรือเป็นหมีเพื่อนๆว่าตัวเป็นลิงหรือเป็นหมี
หรือเป็น
หรือเป็นคน
กอริลลา
หรือจะเป็นตัวนี้
ไม่รู้อะ
เออไม่เข้ากันเลยทุกคนมา
มา
ต่อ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 
สองกล่องสุดท้ายก็เลือกสีเดี๋ยวมันจะสลับสีก่อนกันจะเลือกอันไหน
ทีนี้
โอเคหมดแล้วนะทุกคนหมดแล้ว
เอ๊ะ
มาเปิดเลยโฟกัสเปิดก่อนรอบเนี้ย
อึ๊บ
ไหนอะ
โอ้ยติดว้าย
เฮ้ย
ทุงทุงทุง ซาฮูระสีน้ำตาล
สหัวล่ะ original นี่เราได้ทั้ง secret แล้วก็ตัวธรรมดาเลยนี่ทุกคนโอ้โหดวงโคตรดีเลยว้าว
อุ้ยน่ารักอะเอ้ยน่ารักอีกอะ
โอ้ย
น่ารัก
น่ารักอะทุง ทุงน่ารักนะทุกคนใครว่าทุง ทุงน่ารักคอมเมนต์มาตามที่โฟกัสบอกนะครับทุกคนเดี๋ยวคืนนี้ทุง ทุงไปเข้าฝันนะครับทุกคนทุง
ต้องดูต้องดูตรงมุมนี้มุมสูง
ทุงทุงทุงเจอ
ดูตรง
สวัสดี
นี่ทุกคน
อืมโอ้ย
อะไร
มึงเปิดได้ทันแล้วเลยทันละล่ะ original ใช่แล้วโฟกัส
สี original ชาลาชาลานี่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 นี
เฮ้ยเปิดหมดแล้ว โอ้ย
่ และนี่ทุกคนก็เป็นกล่องสุ่มอะไรนะเบดล็อกที่เราได้มา
เบนล็อกเบนล็อก ใช่แล้วทุกคนทุกคนอยากให้เราเปิดกล่องสุ่มหรือทำกล่องสุ่มอะไรนะคอมเมนต์มาบอกเลยนะครับทุกคน
กล่องสุ่มพี่ฟิล์มกับโฟกัส
เฮ้ย อี พี สองเหรอใครยังไม่ได้ดู อี พี แรกลองไปดูก่อนนะครับผมกล่องสุ่มพี่ฟิล์มกับโฟกัสโคตรตลกโคตรฮาวันก่อนโฟกัสดูกลับไปดูขำตดแตกเลยทุกคน
อ่ะทุกคนเอาเป็นว่านะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์
กดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับทุกคน
และเพื่อนๆนะคะชอบตัวละครไหนในไหนนะ
ในเพจรอคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับทุกคน
เจอกันทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายโอ๊ย ต้องหมุนปะ
เอ้าจบคลิปแล้วหนู
คุณที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน